มาใกล้ๆกันดิ ไอ้หนู ถ่ายรูปให้แม่ป่ะ ถ่ายรูปสิ
ตอนนี้เป็นคนกรุง เดี๋ยวกลับไปบ้านเป็นมันนอกอ่ะ
เป็นกบหรือว่าไง
เอาจะกลับไหมล่ะ ความโอ้แบบไม่มีเลยนะมันหมดละ
ร้อน
ธรรมดาเยอะมากเพื่อน เวลาอย่างนี้เลย นะ แต่วันนี้อากาศเย็น
มันตกก็ขับขึ้นได้สี่ล้อ
สอนเราไม่ได้
สองล้อไม่ได้ แต่ลื่น
ได้สามล้อ
สามล้อวิ่งไม่ได้รถสามล้อวิ่งไม่ได้
ล้อ ยังไงป้าเขาก็ต้องรอ
ใช่เขาต้องรอ
เขาต้องรอ
ใช่ เสียเวลานิดหน่อยเขาก็ต้องรอเพราะคนมันเยอะ
ก็จะรู้มากแล้วไง
ใช่ เขาโทรมาบอกเขาโทรมาบอกว่าจะออกแล้ว ไม่ใช่นักปะก้อยลูกนาติ๊กโทรมาบอกว่าเขาจะกลับแล้ว
เรา
เราก็บอกว่าเราไป
รถมีการดัดแปลงเกียร์ไหมพี่เนี่ย เหมือนเดิมไหมเหรอ มันก็ขึ้นกันได้ไหมเนาะ ค่อนข้างจะชันนะ
หมายถึงใช้ซูซูกิน้อยกว่าโตโยต้าพี่
มันเรื่องมาติดตลาด ผ่านแถวนี้ได้ก็ใช้ได้
ใช้ได้แล้วนะสุดยอดแล้ว
ครับ มันจะภาพใช้ได้
เอาเอา
เป็นไรก็อย่างนี้เอง
มี เดี๋ยว
ครับรู้กัน
รู้กันใช่ไหม โอ้ย
แสดงว่าพี่ยังไม่เคย
ขับ ขับเมืองไทยแล้วโดดไปเอสิงคโปร์แล้วมันรู้เรื่องไง ไทยซ้ายสิงคโปร์ขวา รู้เรื่องเลยขึ้นเครื่องไม่ใช่ขึ้นเครื่องไปปั๊บลงลืมเลย มันเครื่องมันวิ่งแป๊บเดียวเองนะ สองชั่วโมงสามชั่วโมงมั้ง ผมต้องหาทางถ่ายตอนขึ้นไป แต่ว่าคงยากเพราะรถมันส่งเต็มที่เลยอะ
หาฝรั่งมาหลอก
ไม่มาฆ่าเยอะๆก็ที่ประจินเนี่ยนะ ไม่เอาฝั่ง บ้านเขาซะมั้ง
อย่างนี้จะมีไม้พวกไม้ตะเคียนนะไม้
เหรอ
นอ ไม้ยาง
เขาเอาไปขายบ้านผมไปจินทั้งนั้นแหละ ไม่มาจากฝั่งนู้นหรือเปล่า
ไหนฮะ
ไอ้ไม้ไม้มะค่า
เอ๊ะไหนไม่ทราบครับ
มาจากฝั่งนู้นซะละมั้ง
อันนี้ไม่มีครับป่านี้ไม่มะขาม
อืมแต่ว่านี่ป่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้วเนี่ยทีเนี้ย ผมก็ขึ้นไปดูดูไม่เห็นนะมะค่าไม่มีอ่ะ
ไม่มีครับ
หรือมันจะมาเล่นก่อนที่ผมไปก็ไม่รู้เป็นร้อยๆปีอ่ะ <laughs> เอ๊ะพี่มาจากไหนอะ
หัวหินครับ
หัวหินเหรอ
ค่ะ
โอ้คนเลยกรุงเทพไปก็ยังมาเนาะ โอ้
โอ้นะฮะเขาอยู่ใต้
ใต้ก็ยังมีเลยนะ
ใต้สุดก็ยังมาเลยฮะ
สุราษฎร์ปัตตานีสงขลายะลา
เหรอ
เชียงรายเชียงใหม่
ไม่รู้ว่าเขาไป ได้ข่าวดียังไงคือคนได้แห่กันมามากมายเนาะ
ความศรัทธา
<laughs> ผมไม่ฟังแต่เมื่อคืน ตอน ตอนช่วงหลวงพ่อเขียนเขาออกมาทำวัดไม่ไม่ทันเมื่อคืนนี้ ประมาณตีตีตีห้ามั้ง เพิ่งขึ้นมาเช้าเหรอครับหรือเมื่อคืน
ขึ้นมาเช้าค่ะตีสี่
อ๋อ โอ้โอ้ทันไหมทันหลวงพ่อเขียนทำวัดไหม
อืมไม่ทันหรอกค่ะเพราะว่าวันนี้คนเยอะมาก
โอ้ย
วันนี้คนเยอะมาก
โอ้แสดงแสดงว่ามาบ่อยเนี่ย ผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเนี่ย
เดี๋ยวแกก็ไปวางที่วัดเขาน้อยไง
เอาอะไรไปวางนะ
ไอ้พระ ศิวศรีอะ
รู้สึกว่า
ศิวลี
เหรอ
พระศิวลี
เขาน้อยอยู่ไหนครับ
เขาน้อยหัวหิน
อ๋อจะไปวางหรือยังอ่ะ
เมษาค่ะ
โอ้มีโครงการนั่นเหรอโอ้โห
ใช่ วางเมษา
นี่เป็นด่านอะไรพี่
ป่าไม้
อ๋อโอ้ วนอุทยานแห่งชาติ อ๋อโหโหโห แม่น้ำอะไรเนี่ย
เป็นเขื่อนเก็บน้ำ
เขื่อนใช่ไหม
ครับ จะถ่ายหรือเปล่าเดี๋ยวจะเวียนให้
หืม
เดี๋ยวผมจะเวียนให้รอบ
อ้าวก็ดีเลย
เดี๋ยวจะเวียนให้นิด
ไปเที่ยว เองเหรอพี่ หรือว่ามันมีธรรมชาติ
เขื่อน
ไม่นะเขื่อนแล้ว
เขื่อนนะดิ
เขาทำ
เขาทำเขื่อนนะดิ โอ้โหโอ้โห
น้ำแห้งไปเยอะ
เขื่อนน้ำธรรมชาติเขื่อนธรรมชาติ
สุดยอดเลย ลายใครเป็น คิดดูกันคิดดูกัน คิดดูกันปีหน้าคิดดูกัน เนี่ย แม้ถ้าถึงแพ้ถ้ามึงแน่ไม่แน่อย่าแพ้เด็กอนุบาลสาม
สองปีแล้วใช่ไหม
แล้วโรงเรียนยังไม่ปิดนะ ประมาณกุมภาจำขาดโรงเรียนมา ปีที่แล้วมันไม่สบาย ไอ อ่านะ
เดี๋ยวผมจะหาทางมา ถ่ายตอนขึ้นอีกที ต้องอาจต้องไปคุยกับคนขับเขานิดนึงโอ้โหเขาขึ้นเต็มๆเลยนะ แต่ถ้านั่งหน้าก็อาจมีสิทธิ์ได้เหมือนกันหลังไม่ได้แน่เลย
ขอเขาที่พี่ ขึ้นไปใหม่